การอบรมหัวข้อแรกนะครับ ซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติ รักษ์รุ่งธรรม จะเป็นผู้บรรยายในหัวข้อแหล่งทุนและการเลือกหัวข้อวิจัยสำหรับอาจารย์รุ่นใหม่ครับ
ครับก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าเดี๋ยว handout น่าจะโหลดได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะให้ดาวน์โหลดได้นะไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องจดนะฮะ คือผมว่าทุกมหาลัยเนื่องจากในนี้มีทั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย เป็นอาจารย์รุ่นใหม่หรือรุ่นกลางที่มาจากมหาลัยอื่นด้วยนะหรือสถาบันวิจัยอื่นด้วยเนี่ย ก็แต่ว่าผมเชื่อว่าหลักการเนี่ยของสถาบันวิจัยหรือ สถาบันการศึกษาเนี่ยโดยในระดับมหาลัยเนี่ยก็หนีไม่พ้นว่าเรามีภารกิจอยู่สามด้าน นะฮะคือด้านหนึ่งก็คือการสร้างคนคุณภาพซึ่งเวลาพูดถึงทุนวิจัยเดี๋ยวก็หนีไม่พ้นที่จะต้องพูดถึง graduate student ปโทปเอก postdoc อยู่ด้วยนะครับ สองก็คือต้องสร้างองค์ความรู้ใหม่ นะฮะไม่ว่าให้ระดับสังคม หรือระดับประเทศ หรือหรือระดับสากลนะฮะแล้วก็สร้างประโยชน์นะฮะต่อประเทศหรือต่อต่อโลก หน้าที่ของ ฝ่ายวิจัย ของทุกมหาลัยเนี่ย โดยเฉพาะ ที่ทีมบริหารที่ที่จุฬาเนี่ย เราก็มีนโยบายให้ทีม ยึดหลักอยู่สามข้อนะฮะง่ายๆสามข้อ หน้าที่ของพวกเราไม่ได้มาคุ้มกฎไม่ได้ทำอะไรให้ยุ่งยากหน้าที่พวกเราคืออันที่หนึ่งคือ facilitate หรือ support หน้าที่เราหนึ่งคือ support เพราะฉะนั้นท่านไหนเดือดร้อนติดต่อมา เจ้าหน้าที่เราคนไหนยังบริการได้ไม่ไม่เร็วพอหรือหรือเข้าใจได้ไม่ครบถ้วนก็ บอกมาตามระดับต่างๆได้เราเราเราเต็มที่นะฮะ อันที่สองคือหน้าที่อีกที่ข้อที่สองคือเรามีหน้าที่ที่ motivate คือกระตุ้น ให้เรา ฮึกเหิมขยันที่จะทำงานในคุณภาพมากขึ้น นะฮะอันที่สามก็คือคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะทำให้ระบบต่างๆดีขึ้นรวมทั้งระบบการให้ทุนระบบการสนับสนุนระบบระบบการส่งเสริมนั่นก็เป็น เป็นเป็น เป็นวิธีทำงานของทีมแล้วเราเราทุกคนเนี่ยตอนนี้ ต้องลงไปถึงระดับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ นี้ก่อนอื่นที่จะพูดถึง ผมจะแบ่งการพูดเป็นสอง part นะครับ part แรกคือ เราต้องมีความรู้ว่าแหล่งทุนวิจัยเนี่ยมีตรงไหนบ้าง แล้วหลังจากนั้นผมก็จะครึ่งหลังจะพูดว่าในฐานะเป็นนักวิจัยถ้าเราจะเลือก field ที่จะ ทิศทางการวิจัยเราจะเลือกอย่างไรนะครับ นั่นเห็นว่า สไลด์มันอาจจะบิดบิดเบี้ยวๆไปนิดเพราะมันมันมันอาจจะ reformat ไปต่างกัน แต่ว่าปกติเราก็จะแบ่งทุนวิจัยเป็นหนึ่งทุนภายในกับทุนภายนอกเอาแบบง่ายๆนะฮะ ฝั่งนี้คือทุนภายใน intramural grant ซึ่งแต่ละมหาลัยก็มีนโยบายหลากหลายนะครับ สองก็คือแหล่งทุนภายนอกก็จะมีแหล่งสามซอสนะฮะซอสที่หนึ่งคือ จากรัฐบาล ถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆ บางประเทศแบบสหรัฐอเมริกาจะมีรัฐบาลก็จะแบ่งเป็นรัฐกับ กับ ของของส่วนกลางนะฮะ อันที่สามก็คือ อุตสาหกรรม นะฮะอันที่สี่ก็คือ แหล่งทุนนานาชาตินะรวมทั้งมหาลัย ที่เป็นพันธมิตรนานาชาติด้วยอันนั้นมันเวลาเรามองเนี่ยอย่ามองอย่ามองเล็กมองไปใหญ่ก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้เราเป็นอาจารย์ใหม่ อีกห้าปีเราก็อาจารย์รุ่นรุ่นกลาง อีกสิบยี่สิบปีเราก็เป็นอาจารย์รุ่นเดอะอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องมองให้เป็นตั้งแต่แรกนะฮะ อันนี้ก็เป็นผมจะดูให้ให้ดูว่าเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องมองว่าเฮ้ย resource ข้างใน คือ intramural grant เนี่ยมีกี่แบบ ซึ่งแต่ละมหาลัยไม่เหมือนกัน แต่นี่ผมเล่าของจุฬาให้ฟังนะฮะ ตั้งแต่กองทุนรัชดาก็คือ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าว่ามันมันมัน cap อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เราก็เราไม่อยากให้คนฉายเดี่ยว เราเชื่อว่างานวิจัยเนี่ยฉายเดี่ยวเนี่ย ที่ success เนี่ยแล้วมี impact สูงเนี่ยมีน้อย เราอยากให้อาจารย์รวมทีมเป็น star ยู ซี ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าสั้นๆนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะรวมเป็นคลัสเตอร์ แล้วก็ ก็ไปมองแหล่งทุนภายนอก เพราะฉะนั้นเราจะมีงบภายในเพื่อให้ คนเนี่ย รวมตัวกันแล้วมีศักยภาพเสริมที่จะให้เราไปไปไปลุยภายนอก แต่อย่าลืมว่าที่เราแข่งกันแทบตายของวช บูรณาการอะไรทั้งหลายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ งบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วหลังหลายหลายครั้งโดน cap ด้วย คำว่าโดน cap หมายว่ามหาลัยนั้นโดนล็อกด้วยตัวเลข เท่านี้พันล้าน งบวิจัยก็โดนล็อกอยู่ตรงนั้นนะซึ่งบางทีก็ขยายไม่ได้มาก แต่ที่จะไปแข่งกันได้เยอะๆอยู่ตรงนี้ฮะ ก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือวชแต่จริงๆทุกกระทรวงมาแย่งกันหมดเลย แต่จริงๆอยู่ตรงนี้ฮะสกว สวก สวรส สสสอะไรทั้งหลายเยอะแยะเลยสทั้งหลายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ คือคือตัวอย่างว่าที่จุฬาเนี่ยเราจัดระบบ คือถ้าอาจารย์ใหม่เนี่ยอย่างน้อยเริ่มต้นเนี่ยน่าจะดูว่า เงินก้นถุงเนี่ย ให้ให้เลยเนี่ยหมายว่าถ้าหลังจากอบรมเสร็จก็คือ แสนสองเนี่ยเพื่อจะให้ไป มีเงินใช้จ่ายจะไป จะไปประชุมต่างประเทศจะซื้อเดิมไม่ให้บางปีก็ไม่ให้ซื้อโน้ตบุ๊กนะตอนนี้เราก็ให้ซื้อเพราะว่าบางคนเงินเดือนกระจิตเดียวกว่าจะอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วก็มีกองทุนรัชดาซึ่งมาอันนี้ต้องแข่งด้วยด้วยฝีมือแล้วว่าโครงการเราดีไหมก็คือ ห้าแสนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราอยากให้อาจารย์มากหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยรวมเป็นสองแล้วเริ่มเริ่มโฟกัสงานวิจัย ก็จะมี operating cost ให้ประมาณ ห้าแสน ต่อปี เพื่อจะให้เขารวมทีมนะฮะแล้วถ้าเขาเก่งขึ้นก็สามขึ้นไปแล้วข้ามศาสตร์ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณหนึ่งล้านต่อปี เพื่อให้เขามีเงินใช้จะจะจ้างผู้ช่วยวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเป็น excellence center แต่จะมี matching fund ถ้าเขาสามารถหาทุนวิจัยภายนอกได้ แล้วหลังจากนั้นถ้าเขารวมกันเนี่ยก็จะมีคลัสเตอร์ นะฮะต้องมีงบตั้งแต่สามล้านห้าล้านสิบล้านต่างๆ อันนี้ก็ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เราเราเรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วยกยกตัวอย่างให้ดูว่าตอนแรกที่เราตั้งใจที่จะให้ ชาวมหาลัยเนี่ยรวมทีมกันมากขึ้นเนี่ยด้วย Star ยู ซี อี เนี่ยเดิมเราทำแบบ passive มาก ตอนนี้เราใช้วิธี pitching เหมือนเหมือน innovation เลย ก็คือว่าถ้ามี ถ้าส่งแค่คอนเซปต์มาว่าอยากจะรวมทีมทำเรื่องอะไร เราจะมีกรรมการซึ่งเป็นรองวิจัยในศาสตร์นั้นๆเนี่ยรวมกันแล้วมาดู พอใช่ปุ๊บก็ค่อยไปเขียน full proposal เร็วมากเมื่อเราสามารถจะ boost สีแดงเนี่ยขึ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย star นี่ขึ้นทีหนึ่งเพราะเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มสองเท่าภายในหนึ่งปีหรือสองปี เราเพิ่มอย่างรวดเร็ว ก็แสดงว่าเรามีทีมนักวิจัยที่เริ่มรวมทีมกันทำวิจัยมากกว่า ทำแยกนะฮะ แต่แต่เสียดายว่า นโยบายการ การการขอตำแหน่งวิชาการเนี่ยยังล้าหลังมากในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ ต้องเรียกว่าน่าเสียใจมากนะก็คือว่ายังบังคับให้คนเนี่ยจะต้องมีผลงานอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ทำให้คนเห็นแก่ตัวมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เรารณรงค์สู้มาตลอดนะซึ่งมหาลัยเองในที่สุดอาจจะต้อง มีนโยบายของเราเองส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเห็นว่าแต่ละศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็เพิ่มเป็นสองร้อยเท่าเลยแต่สอง สอง สอง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ วิทยาศาสตร์สุขภาพก็เพิ่มไป หนึ่งจุดเจ็ด เท่า แล้วก็ต่างๆ มนุษยศาสตร์อะไรต่างๆ สังคมศาสตร์ก็เริ่มเพิ่มมานะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดู นี่มาดูว่าถ้างั้นแหล่งทุนเนี่ยอันนี้มาดูแหล่งทุนภายในที่ผมเล่าไปแล้วแหล่งซึ่งซึ่งอันนี้แต่ละมหาลัยที่ท่านอยู่เนี่ยก็ต้องไปคุยกับมหาลัยท่านเองว่าไปดูว่ามี grant แบบไหนบ้าง แต่แหล่งทุนภายนอกเนี่ยวันนี้เราโฟกัสสกวอย่างอย่างจริงก็มีหลายสอนะสวก นะถ้าเราทำทางด้านเกษตร แต่สกวก็มีเกษตรด้วยนะสุขภาพก็สวรสโดยเฉพาะถ้าทำ clinical research อะไรอย่างเงี้ยต่างๆแต่สกวก็มีตัวตัวตัวเลือกมันจริงๆผมว่าทางสกวเนี่ยมีมี option ให้เลือกเยอะนะรวมทั้งการให้ grant ปปเอกแล้วก็ postdoc ด้วย เอาละอันนี้ก็เพราะฉะนั้น ทีนี้ อยากให้ เราเริ่มเรียนรู้ว่า รัฐบาลเองก็เป็นน่าน่าน่าดีใจมากว่าแนวโน้มของ การให้ทุนเพราะทุก ทุกปีเนี่ย ที่ที่ผมเรียนรู้มาตอน ตอนมาบริหารเนี่ยเวลาเราไป defend งบประมาณเราก็เห็นแล้วทุกทุกอย่างมันก็ล็อกอยู่เหมือนเดิมอ่ะไม่ค่อยมีอะไรไม่มีการเปลี่ยนแปลงแท้จริงแต่ตอนนี้แนวโน้มมันเริ่มเปลี่ยนว่าเริ่มมี spearhead เริ่มมีบูรณาการที่เอา concept เข้าไปแข่งก่อนถ้าใช่ปุ๊บค่อยเขียน full proposal ต่างๆเพราะว่าแนวโน้มตรงนี้เป็นแนวโน้มที่ดีมากเพราะเราก็ต้องถามตัวเองว่า เขาแบ่งเป็นสี่เป้าเนี่ย อ่านะเนี่ยผมก็เอาเอาเป็นง่ายๆเป้าที่หนึ่งก็คือ งบ ทุนวิจัยที่เราตอบโจทย์ อุตสาหกรรมหรือทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นนะฮะอันที่สองตอบโจทย์สังคม อันที่สามคือเป้าสามคือสร้างองค์ความรู้ใหม่ หรือนวัตกรรมแต่ว่ายังเป็นแค่ต้นแบบ อันที่สี่นี่ก็คือการสร้างความแข็งแกร่งของโครงสร้างกับศักยภาพในการแข่งขันเพราะฉะนั้น ตอนนี้แข่งอยู่แค่ตรงนี้ตรงนี้ก็ยังส่งเป็นปกติอยู่ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าโดนแคปในงบประมาณแต่ตรงนี้น่าสนใจถ้าเราถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอย่าใช้เดี่ยวนะฮะพยายามจะไปดูว่า mentor เราอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปดูว่าเราจะสามารถจะอยู่ในกลุ่มที่สร้างตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ อีกอันหนึ่งคือเป็นความตื่นตัวของประเทศว่าในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเองก็ตื่นตัวสำนักงบก็ตื่นตัวนักการเมืองก็ตื่นตัวว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ย คงจะต้องทำวิจัยเพื่อวิจัยอย่างเดียวไม่ได้ละต้องมีนวัตกรรม ที่สามารถตอบโจทย์สังคมแล้วก็สร้าง Impact ต่อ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 ธุรกิจหรือ หรือ หรือเรื่องของเศรษฐกิจได้ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละมหาลัยก็เริ่มสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเรียกว่า Innovation Ecosystem หรือว่า Entrepreneur Entrepreneurship เนี่ย Ecosystem นี่ก็ยกตัวอย่างจุฬาก็เป็นหนึ่งในนั้นเราก็มี Ecosystem ถ้าเป็นภายในเราเรียกว่า Innovation Hub จุฬา Innovation Hub คือตอบโจทย์คนภายในจุฬา ถ้าเป็นภายนอกเราก็เรียกว่าอันนี้เปิดเลยคือท่านที่อยู่ในมหาลัยไหนที่ไม่ทำอยากทำนวัตกรรมแล้วอยากจะ pitching ให้ ให้คน มีทุนเนี่ยหรือหรือบริษัทเอกชนอะไรต่างๆหรือในทุนที่ ไม่อยากลงทุนตลาดหุ้นแต่อยากมาลงทุน ธุรกิจเกิดใหม่เนี่ยก็มาใช้สยาม Innovation District ได้อันนี้เป็น Open Platform ให้ ไม่ว่าเป็นคนในมหาลัยจุฬานอกมหาลัยจุฬาคนภาคเอกชนอะไรต่างๆมาใช้บริการตรงนี้ได้ก็อยู่ที่สยามนะครับ อันนี้ถามว่าเอ๊ะเราเราเรามี tool ตรงไหนบ้างที่เราจะค้นเนี่ยยุคนี้มันมือถือเนี่ยไม่ถึงแม้แต่สายแพทย์เนี่ยผมสอนลูกศิษย์เลย รู้ให้ค้นเป็นแล้วก็วิเคราะห์เป็นแล้วจะใช้ไงเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วทุกอย่างอยู่ในมือถือหมด ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า วินาทีสามารถค้นอะไรได้เยอะแยะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูนะครับว่าถ้าถ้าจุฬาตอนนี้เราเราเราก็มีเว็บไซต์ research ของเราโดยเฉพาะก็สามารถเข้าไปดูได้ถ้าใครที่เป็นสมาชิกจุฬามี Facebook นะติดต่อได้ อี อาร์ เอ็ม Electronic Research Management System เนี่ยเสียดายว่าเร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 าบริการภาคเอกชนเจ้านั้นเริ่มเริ่มเริ่มขลุกขลักแล้วตอนนี้เรากำลังปรับใหม่ แต่แต่แต่ต่อไปทุกอย่างจะเป็น Electronic Management หมดนะครับเรามี InnoHub ในจุฬาแล้วก็มีสามารถ contact เราทีมเราได้โดยตรงนะฮะแล้วถ้า contact ไปแล้วตอบช้าอะไรก็เดี๋ยวจะมีมีมีเบอร์มือถืออีเมลของผู้บริหารเลยติดต่อโดยตรงได้นะครับแหล่งทุนอื่นเนี่ยอย่ามองข้าม ถ้าใครที่เพิ่งจบมาต่างประเทศเนี่ยผมสอนผมแนะนำเลยว่าอาจารย์ที่ปรึกษาหรือเพื่อนร่วมงานตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยอย่าทิ้งนะฮะถ้านิสัยดีคบไว้เลย แล้วทำงานด้วยกันเขียนด้วยกันอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นมันเป็นโลกที่ทั้งหมดตะวันตกเนี่ยมองไปตะวันออกหมดเลยคือ look east grant เยอะมากต้องการจับ partner เยอะมาก จีนตอนนี้ก็ look south ด้วยกันก็คือหมายว่ามามองประเทศเอเชียอาเซียนด้วยกัน ต้องการหา partner ตลอดเวลา แต่ถ้าเรามีเพื่อนอยู่แล้วเนี่ยมันจะไปได้เร็วมากเพราะฉะนั้น international grant ไม่ใช่เริ่มด้วยมือเปล่า ต้องมีเพื่อนหรืออาจารย์ที่ปรึกษาที่เก่ง แล้วเราไปอยู่ใน loop นั้นแล้วเขียน grant ด้วยกันนะครับแล้วแล้วตอนนี้หลายมหาลัยก็ทำอยู่แล้ว จุฬาเราก็มี tool อีกอันหนึ่งเรียกว่า International Research Forum คือดึงคนเก่งๆ ระดับโลกเนี่ยเชิญมามาเป็น speaker แล้วก็ตอนบ่ายตอนเย็นก็คุยกัน แล้วก็หางานทำด้วยกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็ success มากมาก ๆ เลยนะครับการรู้จักเนี่ยสำคัญกว่าเส้นสายอื่นใดทั้งหมดเลย ในโลกนี้ถ้าเรารู้จักแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยติดต่ออะไรง่ายมากนะครับ การรู้จักสำคัญมากเอาละอันนั้นก็เป็นเรื่องว่า opportunity มีเยอะไปหมดเลย แต่ละมหาวิทยาลัยตัวเองข้างนอกมหาลัย แล้วก็เป็นยุคที่เลิกคิดแต่ว่ารู้ว่าสีอะไรแล้ว ตอนนี้เป็นยุคที่จะต้องทำงานด้วยกัน อย่างตอนนี้ไม่ไม่ทราบว่าท่านอยู่ในเครือข่ายอะไร ตอนนี้มหาลัยในในประเทศเองเราจับมือกันทั้งเครือข่ายทปอวิจัยเอง แต่ที่ลงจับมือกันหนาแน่น แล้วก็ลงขันกันด้วย ก็คือเรียกว่า รัน คือ Research University Network เป็นเจ็ดบวกหนึ่งแล้ว เริ่มด้วยเจ็ดมหาลัย ตอนนี้บวกอีกหนึ่งแล้ว ลองไปเช็คดูนะ เข้าไปในในเว็บไซต์ รัน แล้วเช็คว่ามหาลัยของท่านอยู่ในนั้นหรือเปล่า แต่อีกหน่อยคงขยายแล้วครับ แต่เราอยากได้มหาลัยที่ commit แล้วตั้งใจที่จะทำงานด้วยกัน แล้วมุ่งเป้าด้วยกันนะครับ นี้ถามว่าต่อไปก็ เอ๊ะ ถ้าเรานี้เรารู้ละ เรามันมี opportunity เยอะแยะ เราจะเลือก topic ของเราในการทำวิจัยอย่างไรนะฮะอันแรกก็คืออย่าลืมว่าเราอยู่ในมหาลัยเนี่ยเราแน่นอนบางมหาลัยแม้แต่ในจุฬาเองก็จะเริ่มมีอาจารย์กลุ่มหนึ่งซึ่งทำวิจัยอย่างเดียวเลย สอนนี่เป็นตัวประกอบ แต่เขาก็ต้องมีนิสิต grad จริงๆก็คือครูเหมือนกันเป็นครูสอน grad student only คือเป็น project base แต่ majority ส่วนใหญ่เราก็คือเป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมความเป็นครูเสมอ นักวิจัยที่ดีต้องเป็นครูที่ดีด้วย เพราะว่าเราไม่สามารถทำวิจัยโดยตัวเราเองได้ เราต้องมีลูกศิษย์ลูกหา มีทีมวิจัย ก็ต้องเป็นครูที่ดีด้วย แล้วถ้าเราเป็นสอแล้วก็ต้องเป็นสอที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสำคัญมาก สไลด์นี้ถ้าใครเป็นอาจารย์รุ่นใหม่จุฬาก็คงเห็นผมพูดหลายรอบเลย แต่ผมว่ายังสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะเป็นคนยังไงเนี่ยมันอยู่ที่เราอะตั้งเป้าอนาคตข้างหน้าเราอย่างไร ไม่ใช่มองสั้น ข้างหน้าเราอยากเป็นคนอย่างไร goal ตรงนั้นเนี่ย different goals จะทำให้เกิด different motivation ถ้าเราบอกว่าฉันก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งแล้วก็ไต่เต้าไปตามปกติ สุดท้ายหวังว่า สิบห้า ปีฉันเป็นสอหรือ สิบ ปีฉันเป็นสอ แค่นั้นน่ะ การมุ่งเป้าทำแบบนั้นก็ทำงานอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเรามุ่งเป้าว่าเราจะหนึ่งเป็นครูที่ดีมาก รักลูกศิษย์ เราเคยอยากได้ครูยังไง เราทำตัวอย่างนั้น เราอยากเป็นนักวิจัยอย่างที่ดียังไง เราก็ดู role model ที่ดีเราทำให้ดี แล้วตั้งใจตอบโจทย์ชิ้นเล็กไปสู่ชิ้นใหญ่ของประเทศหรือของ field ตัวเองของโลก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เรามี goal ที่ so and so เนี่ยเรื่อยๆ เราก็จะ commitment เราก็เฉื่อยแฉะทำเท่าที่ทำได้คุณภาพก็แย่ แต่ถ้า goal เราคมเนี่ยเราจะมุ่งเป้า แล้วเราไม่มุ่งเป้าไม่แบบโลภด้วย มุ่งเป้าอย่างมีสตินะฮะ แล้วเราก็จะทำงานอย่างขยันหมั่นเพียร แล้ว performance จะออกมาดีมาก achievement เราก็จะดีมาก แล้วเราจะไม่ผิดหวังไม่ว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะเราทำสิ่งที่ดีๆไปแล้วนะฮะ ทีนี้มันมองว่า เอ๊ะ ตอนนี้ตะกี้ผมบอกว่า เอ๊ะ เราไปเลือกชีวิตตัวเองก่อนนะ ไม่ใช่ว่าทำแบบสเปะสปะ แล้วอยากเป็นครูดี อยากเป็นนักวิจัยดี อยากเป็นสอที่ดี แล้วเราก็มาดูที่ว่าเราถนัดอะไร อันนี้ผมเวลาเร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 ามองทางจุฬาเราบอกว่าแบ่งง่ายๆดีกว่า คุณถนัดที่จะทำองค์ความรู้ใหม่ของโลกเลยทำให้ลึกที่สุด ช่วยกันหา resource คือ first in class หรือ first in the world หรือ best in the world คือทำสิ่งใหม่ของโลกเลย อย่าประเทศไทยต้องกล้าคิดตรงนั้นด้วย เราเริ่มมีอาจารย์หลายมหาลัย ก็เริ่มมี Science Nature Paper ต่างๆ หรืออีกหน่อยจะไปอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนแรก ๆ ก็ต้องพึ่งอยู่ในทฤษฎีฝูงห่านต้องพึ่ง mentor ต่างประเทศ แต่ต่อไปเราจะยืนเป็นขาตัวเองได้ มันดู New Frontier Research คือต้องเป็น first in the world หรือ first in class หรือว่า best in the class นะฮะ อันที่สองเราถามว่าเราจะถนัดทำงานวิจัยที่ตอบโจทย์สังคมหรือไม่นะฮะหรือตอบสังคมโลกด้วย ตอนนี้จริง ๆ โลกอ่ะรวมทั้งประเทศเราทั้งสังคมเราเนี่ยเราไปดู Research Topic ได้เลยจาก เอส ดี จี นะฮะ Sustainable Development Goal มีกี่มีมีกี่ goal นะสิบ สิบเจ็ดใช่ไหมถ้าตัวเลขไม่ผิด แล้วไปเลือกเลยว่าเราศาสตร์ไหนสำคัญมาก ถ้าเราทำตรงนั้นจริงจังเนี่ยไม่ว่าลงลึกหรือลงกว้างเนี่ยมันจะทำให้สังคมเราดีขึ้น โลกดีขึ้นนะฮะมีมิติเยอะมากงั้น Social Impact Industrial Impact ถ้าเราชอบเทคโนโลยี หรือแม้แต่องค์ความรู้ทางศาสตร์สังคมก็สามารถทำให้เกิด Economic Impact ได้ก็ไปทำทางนั้น นวัตกรรม แล้วสิ่งที่มหาวิทยาลัยลืมไม่ได้เลย แล้วเราจุฬาตอนนี้เราลงทีมเรื่องและเจนขึ้นคือวัฒนศิลปะ วัฒนธรรมและภาษา ถ้ามหาลัยไม่ทำแล้วใครจะทำเราต้องทำฮะภาษาไทย ศิลปวัฒนธรรมไทย ละครหนังไทย อะไรต่ออะไรเนี่ยโขนเขินต้องทำหมดฮะนั้นเราก็ต้องมีงบตรงนั้นด้วย ถ้า cultural impact เราไม่ทำเรามัวแต่ตามเรื่อง science เทคโนโลยีอย่างเดียว สังคมก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้หลายมหาลัยมียุทธศาสตร์หลักของวิจัย เวลาเราไป match ทั่วโลกคล้ายกันหมดก็คือเป็นหนึ่งเป็นเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ เอส ดี จี นั่นเอง ตอนนี้ผู้บริหารชุดนี้ของจุฬาเราบอกว่าเอ๊ะธงเนื่องจากชาวจุฬาหรือหลายหลายมหาลัยที่เป็น comprehensive university เนี่ยคนเก่งเยอะไปหมดเลยเฮ้ยเราจะมุ่งเป้ายังไงเราก็บอกว่าเอาละเรามีธงใหญ่สี่ธงนะธงที่หนึ่งคือเรื่องสังคมสูงวัยไปทำวิจัยเป็นจุดมุ่งหมายของการมีธงใหญ่สี่ธงนี่คือต้องการให้คนทำงานข้ามศาสตร์ เรียกว่า multidisciplinary research อันนี้เป็นคลัสเตอร์นะมัน aging society sustainable development กว้างมาก แต่มุ่งเป้าที่น้ำอาหารพลังงาน แล้วก็เราไม่ใช้ smart city อย่างเดียว smart city เนี่ยทำให้คนบ้าเทคโนโลยี เราใช้คำว่า inclusive and smart city คือ smart ได้ต้องทำให้คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ด้วย ไม่ใช่คนรวยได้ประโยชน์อย่างเดียวนะฮะเพราะนี้ต้องดู inclusive community and smart city แล้ว digital economy กับ robotics อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ field ที่เราธงเราชู ซึ่งสุขภาพก็จะอยู่ในตรงนี้นะฮะเรื่อง health อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นนโยบาย top down ที่ใช้เงินจุฬาลงไปก่อน แล้วก็เราเรียกว่าโครงการนี้เราเรียกว่าจุฬาอารีนะฮะ Aging Research Innovation เป็นครั้งแรกที่เรารวมทีมข้ามศาสตร์ร้อยคนต่อระดมสมองร้อยคนนะมากกว่า สิบ คณะ แล้วตอนนี้เริ่มเกิดแล้วใช้ทุนศตวรรษที่ สอง ลงไปก่อน แล้วตอนนี้เรามีpartner เพียบเลย ไม่ว่ารัฐเอกชนนะครับ อันที่สองคืออีกเอ่อ Creative Tourism เรามุ่งที่น่านระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกนะเราก็คือไทยเมียนมาแล้วก็อันดามันนะอันนี้ก็เริ่ม funding นี่คุยกันมาเป็นปีแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะจะจะออกแล้วนะฮะเราเราเริ่มเราใช้หลักการว่าจุฬาจะใช้เงินของเราระดมคนเก่งก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะหา partner ที่เอาจริงเรื่องนี้เราทำด้วยกันนะครับ อันนี้มุ่งเป้าให้มีคำนวณ จี ดี พี ของน่านก่อนเริ่มลงลงลงงาน แล้วก็หลังเริ่มลงงานเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ leader ถ้าจะ contact นะก็ไปไปเข้าดู เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกว่าเราจะทำอะไรก็ลองไปเลือกนะว่าเราเราอยู่ใน field ไหนนะฮะเราก็ไปดูว่าเราจะเข้าเข้ากลุ่ม Star อาร์ ยู ซี อี และ cluster อะไรเอาละทีนี้แต่บางคนตอนนี้เรามาดูที่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะเลือกทิศทางของเราเอง สมมติเราไปดูแล้ว cluster เขาก็ไม่ไม่ไม่ใช่ของเรา Excellence Center มีอยู่แล้วก็ไม่ใช่ เราก็ลองไปดูที่ว่าเราจะทำอย่างที่ผมระบุว่าเป็น new knowledge new discovery ไหม social impact industrial challenge issue ไหม health challenging cultural policy agenda มีไหมก็ลองไปเลือกดู ในที่สุดก็หนีไม่พ้นกรอบพวกนี้นะครับ ถ้า New Frontier ก็เป็นลงลึก ไม่ว่าสังคมก็ลงลึกได้ ทฤษฎีใหม่ต่างๆ เรื่องศิลปะวัฒนธรรมก็ไปว่ากันอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็สายเทคโนโลยีกับสุขภาพก็ว่าไปแบบ แต่นี่สำคัญมากเหมือนกันตอนตอนอบรมอาจารย์รุ่นใหม่เนี่ยผมจะฉายวิดีโอนี้ ใครเข้าไปดูได้เลย Wisdom of Geese เนี่ยซึ่งสกวใช้เวลาเมธีวิจัยอาวุโส แต่หลังๆไม่เคยเห็นละคือจะมีรูปฝูงห่านเลย แต่จริงๆฝูงห่านทำไมต้องเป็นต้องไปเปิดดูนะฮะ ผมสรุปสั้นๆว่าทำไมฝูงห่านป่าเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยบินเป็นรูปตัว V แล้วมีหัวหน้าทีมอยู่ตรงกลาง ช่วยอะไรบ้างพวกเราว่าช่วยอะไรบ้างหนึ่งรูปตัว V เนี่ยจะลดพลังงานในการบินของตัวหลังๆโดยตัวท้ายสุดเนี่ยไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า คือบินได้ไกลขึ้น หนึ่ง สมมติว่า หนึ่ง ตัวบินได้ สิบ กิโลเนี่ยจะบินได้ไปเป็น สิบเจ็ด กิโลนะคือคือบินได้ไกลขึ้น สองเนี่ยอันนี้เป็นทีมเวิร์กด้วย ถ้าหัวหน้าทีมที่อยู่อาวุโสสุดประสบการณ์เยอะสุดบินได้ไกลกว่าเนี่ยอ่อนล้าเนี่ยรองก็จะขึ้นมาสลับ นะอันที่สามถ้าตัวใดตัวหนึ่งบาดเจ็บด้วยยิงหรือป่วยเนี่ยอีกตัวหนึ่งจะลงไปประกบจนกว่าตายหรือรอดแล้วบินขึ้นมาใหม่แล้วหาฝูงเพราะฉะนั้น ระบบทฤษฎีฝูงห่านนี่สุดยอดของสุดยอดนั้นเราควรจะดูแม้ mentor นี่สำคัญ การเลือก mentor นี่สำคัญมากคือว่ามันไออันนี้ก็คือแต่เราเรียกว่า multi mentoring system ยิ่งดีใหญ่คืออาจารย์คนนี้เก่งเราปรึกษาเรื่องนี้อาจารย์คนนี้เก่งปรึกษาเรื่องโน้นก็ได้แต่จะมี mentor เดียวก็ได้นะก็ลองดูก็ไปเลือกดูนะฮะ เรานอกจากเรารู้แหล่งทุนอยู่ตรงไหนเรารู้ว่า topic เราจะโฟกัสตัวเองก็ลองไปไปหาตัวเองให้เจอเสร็จแล้วเนี่ย เราเราก็ดูที่ว่าเราจะ เราทำเองไม่ได้ยิ่งถ้าเป็นอาจารย์ด้วยเป็ดเลยถูกไหม ไหนจะเป็นครูสอนต้องสอนด้วยเตรียมสอนไหนจะต้องทำวิจัยไหนต้องตอบโจทย์ บริการวิชาการด้วยอะไรต่างๆไหนจะมีครอบครัวอีกถ้าเป็นผู้หญิงหรือ สามีก็บางคนสามีก็ต้องดูลูกดึกๆด้วยก็ต้องดูลูกอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีผู้ช่วยวิจัยผู้ช่วยวิจัยที่สำคัญเนี่ย ก็มีทั้งปโทปเอก แล้วก็ postdoc แล้วถ้าเรามี operating cost ด้วยถ้าเราหาตังค์ได้เราก็จะจ้างนักวิจัยมาช่วย full time ได้ด้วยนั้นก็ต้องรู้จักหาก็ต้องฝึกเป็นครูที่ดีเป็นพี่เลี้ยงที่ดีเป็นเจ้านายที่ดีนะฮะนี่แหล่งทุนเนี่ยจุฬาเองก็มีนะมหาลัยตัวแต่ละแห่งก็อาจจะมีสกวมีทุนกปกแล้วก็ปัจจุบันเรามี strategic partner นะฮะ มากกว่าสกวที่จะแหล่งทุนปเอกรวมทั้งที่น่าชื่นใจมากทั้งโลกกำลังจับมือกันหมดเลย ไอ้ ranking เนี่ยจะบอกว่าแย่ก็ใช่จะบอกว่าดีก็ใช่เพราะว่าการวัดให้คนจับมือกันเนี่ยทำให้เกิดความร่วมมือมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เกิด double degree หรือ call to tell พี เอช ดี degree เยอะมาก มันลองไปถามมหาลัยตัวเองหรือจริงๆตัวเองเริ่มถาม professor ที่เราจะจับมือด้วยว่ามหาลัยเขามีนโยบายนี้ไหมแปลว่า หนึ่ง student หนึ่ง thesis สอง professor สามารถจบสองปริญญาได้นะตอนนี้จุฬาก็มีของ U สอง สาม U แล้วกำลังขยายแล้วเช่น Macquarie เช่น Bristol U เช่นเกียวโตอะไรเงี้ยเริ่มจับงั้นศาสตร์เราถ้าตรงก็ลองทำตรงนั้นดูนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทุนตอนนี้ก็ยกตัวอย่างทุนศตวรรษที่สองเราก็พยายามที่จะลง Recruit Top Talent ต่างๆไม่ก็ก็ใครที่อยู่จุฬาก็ลองหาดูว่าเราจะ ใส่จำนวนได้อย่างไรบ้าง สุดท้ายนะครับก็ถ้าเราจะ seek support ถ้าเป็น Young Staff ของจุฬาก็เราก็มี Line Group ตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละ lead โดยอาจารย์จำนวนหนึ่งมีอาจารย์หนึ่งไทยนั่งอยู่ตรงนี้มีอาจารย์ยุพิน มีอาจารย์อีกจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นในแต่ละศาสตร์เนี่ย เราจะมีคำถามอะไร ก็เข้ามาติดต่อได้นะฮะ อันที่สองก็คือมีเว็บไซต์นะถ้าจุฬาก็มีเว็บไซต์ของ ของของเอ่อ research เมื่อก่อนเราไม่เคยมีมีเว็บไซต์ภาษาอังกฤษตอนนี้ใครจะคบเราก็ต้องเปิดโดเมนตอนนี้มีเว็บไซต์ภาษาอังกฤษก็เข้าไปดูได้นะไทยภาษา มี Facebook นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ติดต่อได้ถ้าชาวจุฬานะ ข้างนอกถ้าจะมาปรึกษาเรื่องไอเดียได้นะ แต่ว่าขอตังค์เราจะไม่ได้มาปรึกษาได้ งั้นอันนี้ก็สรุปนะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับงั้นถ้าเราจะ build ตัวเราเองจากอะไรจาก scratch ใช่ไหมเราเป็นอาจารย์ใหม่เพิ่งจบมาแล้วก็ เนี่ยผมว่าก็มีสองแบบฮะ คือ ก็ดูที่ว่าเรา เราอยากจะสนใจทิศทางไหน ตอบโจทย์ใหม่ของโลกเลย สร้างอะไรใหม่ ๆ ให้โลก คือ deep research ไม่ว่าโซเชียลหรืออะไร คือทำลึกเรื่องทฤษฎีเรื่ององค์ความรู้ใหม่โปรตีนใหม่ mechanism ใหม่ หรือว่าเราจะตอบโจทย์สังคม social impact หรือตอบโจทย์ อิอุตสาหกรรม หรือตอบโจทย์ศิลปวัฒนธรรม อันนั้นก็ไปเลือกดูนะฮะ เนี่ย field ก็เป็น basic เป็น field เลย applied เป็น combine ว่าไป นะฮะ แล้วเราก็มีทางเลือกว่า เอ๊ะ เราจะใช้เดียว ซึ่งโอกาสรอดน้อย เหนื่อยมากใช้เดียวนะ สองคือ under mentor mentor นั้นจะเป็นทั้งไทยทั้งเทศ หรือไทยและเทศพร้อมกันนะฮะ แล้วก็ funding opportunity มีทั้ง intramural extramural international grant นะเพราะฉะนั้นยิ่งเรายิ่งอยู่ในทิศในฝูงห่าน ที่เข้มแข็ง แน่นอนการ match mentor เนี่ยก็เป็นศาสตร์และศิลป์ อาจเจอ mentor ที่ไม่ไหว เอาแต่ได้เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่ต้องคบเราคบแป๊บเดียวเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนฝูงห่านได้นะเราเราไม่ใช่ไปโดนบังคับนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะจะจบแค่นี้นะครับ ก็สไลด์ก็อยู่ในนี้ก็เอาไปใช้งานได้ ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณอาจารย์เกียรติมากนะครับ